ทืบนอกเกมเลย มารู้ครับเกมที่3นะครับ ทางฝั่งมุมแดงโอนิจังครับมุมน้ำเงินฐานันดรผู้ห่อเหินนะครับด่านสโนว์ฟิล โอ้ล้มฮะเสียงดังฟังชัดเลยครับคิมิมาโร่นะฮะล้มดังตึ้งเลย <laughs> ทีเดียว ตอนนี้ทางฝั่งของ จอห์นนี่ลีเดนไปนำทีมไปก่อนนะทางช่องแคบด้านขวานะด้านบน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี <laughs> คิมิมาโร่นะฮะฟรีดอมโกแล้วก็ท็อตดี้ครับอยู่เป็นแผงเลยครับโอ้ยโอ้ยแล้วโอ้โหจะไปรอดยังไงเนี่ยโอ้ยโดนมูดดาวอีกโอ้ไม่รอดครับ <laughs> หัวหน้าทีมนะครับบุกตะลุยกันไปแล้วคนเดียว เพื่อนๆไม่ตามนะไม่กล้าตาม <laughs> ทางนี้ครับทางฝั่งของฐานันดรก็เลยใช้โอกาสนี้บุกเข้ามาคืนนะครับ ตอนนี้ฐานันดรโซนใหญ่จะอยู่ในช่องแคบนะทางด้านบนโอ้เน็กนาเคล่าเก็บในท้ายเอ็กไม่ได้3นาที58วินาที14ต่อ10 16ต่อ10คิมิมาโรสบอกซุมสบายๆครับไม่ต้องรีบต้องร้อนนะ โอ้ยเนโรเซ่โดนรัวๆโอ้ยยิงไม่เปลวไปเปลว missile ก็มีครับปืนก็มีเยอะไปหมด คะแนนยังขึ้นแบบค่อยๆนะฮะ slow ไม่อะไรมากกับด่านนี้28-10ทางฝั่งของฐานันดรเริ่มใช้แผนนะครับมาครับโซลาร์มาคู่กับฟรีดอมโกนะครับมาทางด้านล่างฮะ แต่ว่าโซลาร์นะโดนต้อนกลับไปอยู่ฐานแล้วมาโลกอตบอกให้เพื่อนเข้าไปฮะไปช่วยมาขับเอาฟรีดอมโกกลับไปก่อนนะไม่รอดครับ มาโลกอต เก็บฟรีดอมโกไปได้40-24โอ้โหเต็มหน้าครับโดนซูม นาเคล่าครับบวกอยู่กับโซลาร์ได้ไหมอีกนิดแป๊บล้มไปเลยนาเคล่า โอ้แต่ว่านาเคล่าเก็บโซลาร์ไปได้50-46อ้าวมีคนมาซ้อนนะครับ จ้าเอ๋ใครเอ่ยฟรีดอมโกได้ไหมโอ้โหนาเคล่าสวิงฮะ หลบฉากแล้วสวิงมีโมเลสเอสเคมาช่วย แต่เพื่อนตายไปก่อนครับ เอาได้ไหมยังได้ไหมโมเลส โอ้ฟรีดอมโก เก็บไปได้ครับฟรีดอมโกโดนโมเลสเก็บไปแล้ว68-48 2 นาที 10 วินาที78-68นะครับตอนนี้80-68แล้ว90-78คะแนนยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆครับทางฝั่งของโอนิจัง แต่ก็ ฐานดอนขึ้นมาแล้วเป็น88นะฮะ จะรักษาสกอร์หรือขึ้นนำต้องทิ้งห่างนะครับเพื่อเอาคะแนนกลับมาให้เท่ากันนะ ถ้าแพ้คราวนี้ งานหนักนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขีมิมาโลครับ บวกอยู่กับเนโรเซ่ฮะกหารชานชัยฮะมาคนเดียวมองไม่เห็นทางหลังฮะเยอะโอ้โหโดนลุมแล้วตอนนี้เนโรเซ่อ้าวล้มไปก่อนโอ้น่าเสียดายนาเคล่า120-110นะ2 นาทีแล้วนิดนึดโอ้โห โดนเต็มๆโมโฮเลสนะฮะ อยู่กับคิมิมาโร่เรียบร้อยครับไม่รอด โอ้ยทอดดี้จะเก็บโมโฮเลสแต่ไม่ถึงฮะโดนเพื่อนช่วยยิงมาก่อนโอ้ไม่เรียบร้อยครับฟิลมโกเก็บไปได้2 double kill เอวไทยครับ อยู่กับไม่รอดครับ556อ้าวตีตื้นขึ้นมาครับทางฝั่งของฐานันดร1นาที56วิ34วินาทีครับ คิงสติง บวกได้ไหมมาโลกอสโอ้โหโดนลุมอย่างนี้ฐานันดรขึ้นมานำแล้ว โอ้แล้วก็เอาคืนนะครับนาเคล่าเป็นบอส มาเกิดถูกเวลาถูกจุดพอดีคิงสติงข้างหลังโอ้แล้วก็โดนเก็บนอนอ้าว184ครับ176โอนี่จังกลับขึ้นมานำนะตอนนี้สลับกันนะครับ ทั้งสองทีมขึ้นนำซ้ายโอ้โห194 176ซ้ายก็มีขวาก็มี เยอะไปหมดโอ้โหเรียบร้อยตอนที่บาดแผลไม่ไหวครับเหลือ1 นาทีแล้ว ตอนเรียงซ้ายครับมีไปทางด้านช่องแคบก็มีนะฮะแบ่งกันไปครับตอนนี้ ใครที่เป็นคะแนนได้เอาให้หมดนะฮะบอสนี่ไม่สนใจครับ อ้าวโหเอาโหคิมิมาโร่เต็มข้างหลังนะเนี่ยเรียบร้อยครับให้บอสเก็บสวยงามมากครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ คิมิมาโร่มาหาเนโรเซ่แล้ว มาเยอะ มาเยอะเหลือเกินโดนลุมมาเข้าทำเสือก็ต้องโดนอย่างนี้อ้าว ยังไงเนี่ย รอบอส <laughs> รอบอสเก็บอย่างเดียวครับเรียบร้อย246ต่อ240ติดลูกเก่งใจครับไม่ฆ่าครับ216ต่อ240แล้ว เห็นคิมิมาโร่เมื่อกี้ไม่ฆ่านี่ก็คือให้บอสมาฆ่านะฮะ โอ้นี่จังนะ256อ๋อขึ้นมาแล้วเหลือ12วินาทีสุดท้าย จะทำได้ไหม9 8 7ฐานันดรทำได้ไหมฐานันดร6 4อ้าวขึ้นมาได้ไหมนิดนิด อีก16วินาที